ก็ดีนะ แต่ว่า ต้นทุนเนี่ยต้องต้องต่ำกว่าแปดสิบอ่ะถ้าทำได้ไหมล่ะ
ร้อยสิบผมก็เล่นร้อย ร้อยก็เล่น
อ๋อเนี่ยคนเออนมคนซื้อชอบแปดสิบจบป่ะ
ทันทีที่คนไทยได้ยินว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลจะขายในราคาแปดสิบบาททำให้บรรดานักเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าตามแผงสลากทุกแห่งมองว่าความเป็นไปได้ที่จะขายเพียงแปดสิบบาทนั้นเป็นเรื่องที่ห่างไกลเกินความจริง ในเมื่อรับสลากกินแบ่งมาขายในราคาแพงตั้งแต่เก้าสิบบาทขึ้นไป และจะไปขายในราคาแปดสิบบาทได้ยังไง เพียงแค่คิดในใจคำว่าขาดทุนก็ลอยมาอยู่ตรงหน้าคนขายสลากกินแบ่งทุกคนแล้ว
อ๋อ มันอยู่ที่เขาถ้าราคามาแพงสูงพี่ก็แค่ได้กำไรไม่กี่บาท
ก็ไม่รู้จะให้ป้ารู้สึกยังไงอะเพราะว่าถ้าป้าซื้อมาแพงเราก็ต้องขายราคาตามนี้ใช่ไหมล่ะ
งวดนี้งวดนี้รวยเลขนี้เลขนี้โดนสองตัวสามตัวอยู่แล้ว เขาว่าต้องมีแปดทะเบียนรถมีสี่แปดไม่ต้องกลับตรงๆอยู่แล้ว
นักวิชาการมองว่าปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมีราคาแพงนั้นแม้จะทราบดีแต่ก็แก้ไขไม่ได้เพราะมีปัญหาคอร์รัปชันกินตามน้ำและทำกันทั้งระบบ และแม้แต่กฎหมายกำหนดราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมถึงค่าตอบแทนของผู้ค้าไว้อย่างชัดเจน แต่ในทางปฏิบัติมักจะมีผู้ค้ารายใหญ่ที่ได้โควต้าเป็นจำนวนมากสามารถคุมราคาตลาดได้ทั้งยี่ปัวและซาปัว ทำให้มีการหักหัวคิวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสลากเมื่อมาถึงผู้ค้ารายย่อยราคาต้นทุนที่ได้จึงมีมากกว่าแปดสิบบาท ทั้งนี้หากมองเฉพาะในกลุ่มคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลจะมีกลุ่มผู้ค้ารายย่อยสองกลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ไม่มีโควต้าต้องรับซื้อจากยี่ปัวซึ่งงวดล่าสุดก็มีราคาซื้อถึงใบละเก้าสิบสี่บาททำให้ราคาขายสูงขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทย่อมมีผลทำให้ลูกค้าหรือคนซื้อสลากต่อว่า ส่วนอีกกลุ่มคือกลุ่มคนขายที่ได้โควต้า มีทั้งโควต้าต่อจากครอบครัวและได้จากการจ่ายใต้โต๊ะเพื่อให้ได้โควต้านั้นมาขายนอกจากนี้ยังมีทั้งปัญหาการได้รับโควต้าน้อยบางรายได้เพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นซึ่งไม่เพียงพอต่อการครองชีพปัญหาการขายช่วงหรือขายสิทธิ์ต่อให้ยี่ปัวก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้สลากกินแบ่งมีราคาสูงตั้งแต่ยังไม่ถึงมือผู้ค้ารายย่อย
พี่ไม่มีโควต้าแล้วก็ไปเอาจากยี่ปั๊วมาราคาต้นทุนมาก็สูงแล้วอะ
อ๋อเพราะเขาเคยบอกเราว่าเขาซื้อมาแพง เขาซื้อมาเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเขาต้องขายร้อยหนึ่งหรือร้อยสิบบาทเพราะเขาต้องเสียค่าที่ อ่าในความรู้สึกของป้านะ
ก็ไม่รู้ผมก็เล่นร้อยสิบร้อยร้อยอยู่นี่แหละ
ถ้าเขาซื้อมาเก้าเจ็ดหรือว่าเก้าร้อยหนึ่งนะเขาขายร้อยสิบบาทไม่แพงสำหรับเรานะเราเราว่าเขาไม่ขายไม่แพงแต่ถ้าเกิดตอนนี้ลงมาเหลือแปดสิบแล้วอาจจะจะมาขายเราสักเก้าสิบก็โอเคถือว่าได้
นอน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 ฝัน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 และตื่นเลขก็ออกมา ทำงานเพื่อหากินโดนไว้กินนี่สิมาคอยรวยนะ
ขณะเดียวกัน ในกรณีที่เลขบางตัวไม่เป็นที่นิยมของตลาดในงวดนั้นๆผู้ค้ารายย่อยรับไปก็ทำให้ขายยากขึ้น ขณะที่ตัวเลขยอดนิยมจะถูกนำไปจัดเป็นเลขชุดซึ่งราคาในความเป็นจริงควรจะอยู่ที่ชุดละแปดร้อยบาทแต่กลับกลายเป็นว่าราคาบางชุดมีตัวเลขสวยๆราคาจะขึ้นไปถึงชุดละ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนักวิชาการส่วนใหญ่มองว่าต้องจัดการกับปัญหายี่ปั๊วรายใหญ่ให้ได้ในขณะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องจัดสรรโควต้าให้ถึงมือผู้ค้ารายย่อยมากขึ้น โดยเฉพาะตามต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นการให้ผู้ค้ารายย่อยลงทะเบียนไว้กับไปรษณีย์ เมื่อถึงเวลาให้มารับสลากตามโควต้ารวมถึงต้องแก้ปัญหาตัวเลขในแต่ละงวดซึ่งไม่เป็นที่ต้องการของนักเสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็นการจัดระบบรับซื้อคืนตัวเลขที่ไม่ต้องการในแต่ละงวดเพื่อไม่ให้ผู้ค้ารายย่อยขาดทุนหรือแม้แต่ดำเนินการขึ้นบัญชีดำเฉพาะผู้ค้าที่ขายสลากเกินราคาซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากหมายเลขที่กำกับไว้ในสลากแต่ละใบ
งวดนี้ชอบห้าห้า ห้าเจ็ดหกมันไม่มีห้าเจ็ดหกป้ามีห้าหกเจ็ดก็เอาห้าหกเจ็ดแล้วมันออกห้าเจ็ดหกเห็นไหม
ไม่ได้เอาจริงจังอะไร ถูกก็เอาไม่ถูกก็แล้วไปเนี่ย
ขายดีไหมก็ต้องดูว่าเขาทำได้ไหมอะ ทำได้ก็น่าจะ work
บางคนอะมันแพงไม่อยากซื้อก็ไม่มีใครเขาบังคับ คือมันไม่ได้จำเป็นในชีวิตประจำวันใช่ไหมไม่เหมือนของกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีช่วงหนึ่งที่แม่มีหวยหวยบนดินอะ ช่วงนั้นน่ะลอตเตอรี่ขายแปดสิบขายได้ ถ้ามีหวยออนไลน์ออกมาก็จะช่วยได้ ค่ะ
มามีห้าหัวแมวออกลูกมีห้าขาตุ๊กแกห้อยหัวมา อีกแล้ว ญาติเกิดเพิ่งเสียวันเกิดเมียคลอดลูกมามีเลขมาให้แทงอีกแล้ว
จากปัญหาลึกๆที่ทำให้สลากกินแบ่งรัฐบาลมีราคาแพงเกินที่กฎหมายกำหนดไว้ อาจต้องใช้เวลาในการสังคายนาทั้งระบบ ในเมื่อเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ดีนัก งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงอาจทำให้บรรดาผู้ซื้อผิดหวังแม้แต่นายราคบศรีสุภอัตอธิบดีกรมศุลกากรในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลยอมรับว่า เป้าหมายที่จะขายสลากอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทภายในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้คงไม่สามารถทำได้ทัน เพราะเรื่องนี้กระทบต่อคนหลายคนและต้องใช้เวลาในการปรับราคาลง จากที่ขณะนี้ขายกันอยู่ตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบบาทส่วนในเรื่องโควต้านั้นต้องพิจารณาให้รอบคอบหากไปรื้อโดยไม่เหมาะสมก็อาจจะถูกฟ้องร้องกลับมาได้ที่สำคัญเรื่องสลากแพงไม่ได้เกิดจากสำนักงานสลากกินแบ่งแต่อย่างใดแต่เกิดจากมีคนได้โควต้าเอาสลากไปขายต่อและมีการเอามารวมชุดขายยิ่งทำให้ราคาสูงขึ้น
อยากได้ค่ะ เคยขอไปหลายรอบแล้วไม่เคยได้เลยค่ะเพราะพี่ขายจริงด้วยน่าจะให้ เคยไปขอตั้งนานแล้วก็ไม่เคยได้ ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ให้ ไปไปยืนเข้าแถวไปขอขอโควต้าไม่ได้ ตอนนั้นนานไปขอที่สนามกีฬาเขามีประกาศให้ไปขอไปลงชื่อ แต่ไม่ได้
ที่เขาไปเข้าคิวเอาเข้าคิวแล้วเข้าคิวอีกเขาถึงจะมาเรียกเรียกไปเอาวันเนี้ยพรุ่งนี้หวยจะออกแล้วแล้วเราจะเอามาขายใครเราก็ไม่รู้ตอนนั้นเพราะเราไม่รู้
คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น เป็นประโยคที่สะท้อนถึงพฤติกรรม รวมไปถึงวัฒนธรรมของการเสี่ยงโชคของคนไทยที่แตกต่างกันทั้งในแง่ ความรู้ ความเข้าใจ นิสัย ความเสี่ยงส่วนตัว สำคัญที่สุดคือเงินทุน โดยมีความหวังว่าอีกไม่นานคนซื้อจะได้ซื้อเลขที่ชอบ หรือเลขที่หาในราคาที่กฎหมายกำหนดไว้ ในขณะที่คนขายก็จะได้ขายในราคา แปดสิบ บาท ที่สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้ แม้จะยังไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ตาม
ใครที่ไม่มีโควต้าอย่างซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างซื้อเป็นสิบเล่มยี่สิบเล่มคือเดินเข้าไปซื้อเขาได้ในราคาที่รัฐบาลเขาขายให้กำไรเราเรามาขายแปดสิบได้ อย่างนั้นอ่ะมันก็น่าจะดีกว่าให้เราเดินเข้าไปหายี่ปั๊ว เขาเอาออกมาเขาก็ต้องมาเอากำไรเราใช่ไหมถ้าเขาขายแปดสิบ แล้วเราจะซื้อเราเราจะมาขายเท่าไหร่ถ้าเขาขายได้อ่ะแปดสิบยี่ปั๊วขายได้อยู่แล้วอ่ะใช่ไหมล่ะเพราะเขาเอาออกมาอย่างนั้นอ่ะเขาก็ไม่ถึงใช่ไหม แล้วอย่างเราอ่ะ อ่าสมมุติว่าถ้าเรามีโควต้าเราก็มีอยู่นิดเดียวอย่างเงี้ย คือก็ไม่เท่ากับพวกยี่ปั๊วเขามีอยู่แล้วถ้าให้ประชาชนอย่างพวกเราอย่างเงี้ยก็แค่คนหนึ่งไม่เกินสิบเล่ม สิบเล่มอ่ะสิบเล่มอย่างเล่มร้อยใบร้อยใบใหญ่อย่างเงี้ย